สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผม Eddyธนุพงศ์ครับ วันนี้มื้อเย็นครับผม นี่ปีกไก่ทอดครับผม นี่เป็นปีกโซนกลางของ ไก่นะครับ ว่าจะเอามาทอดให้ลูกๆครับผม ก่อนอื่นเราก็มาหมักครับ ง่ายๆครับ ใส่ผงชูรสเห็นหน่อยครับ เกลือป่นสักหน่อย คลุกคลุกขยำครับ นอกจากปีกไก่ทอดครับวันนี้ว่าจะเนี่ยน้ำพริกแฮ่มะเขือส้มมกกินตัวปีกไก่ทอดนะครับ <laughs> ขยำขยำ คลุกเกลือกับผงชูรสเข้ากันแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ไปซอพริกซอมะเขือส้มไปจีครับผม หลังจากมักปีกไก่ครับนี่ครับมาแปลง น้ำพริกแฮ่มะเขือส้มกันครับ นี่เอาพริกมาจีครับพริกเนาะมะเขือส้มหอมแดงครับแฮ่เนาะ นี่ใช้บริการหม้ออบลมร้อนครับไม่ได้ดังไฟเนาะครับ เอามาตำน้ำพริกกันเลยครับกระเทียมครับผม กระเทียมนี่เป็นกระเทียมดิบนะครับผมไม่ได้เอาจีเลยเนาะ ผมชอบกินมันฉุนๆดีครับ พริกที่เราจี ตำพริกกับกระเทียมละเอียดแล้วครับ หอมแดงครับ ใส่ตามลงไปเลยครับ ค่อยๆเนืดเนอะเดี๋ยวมันจะสะเด็นนะครับ ตำหอมแดงละเอียดเข้ากันแล้วครับนี่ก็ปลาร้าครับ ห่อตองจี้ตัวครับมันจะได้หอมๆเนาะ ใส่ปลาร้าลงไปตำแล้วครับมาก็ตามด้วยมะเขือส้มนะครับ นี่ครับลอกเปลือกมันออกนะครับ เปลือกมันเบานะครับ เหมือนเดิมครับนืดครับผม ทำแห้งไปได้นะครับ <laughs> สะเด็นใส่หน้าใส่ตาหมดเนาะอันนั่นสะเด็นแล้ว ตำมะเขือส้มนะครับ เละเข้ากันแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาจิ้มก่อนครับ ก่อนที่เราจะปรุงเพราะว่า มันใส่ปลาห้าไปเนาะเดี๋ยวใส่เกลือไปจะเค็มครับ ปรุงครับใส่เกลือนิดนึง ปิดท้ายด้วยผงชูรสครับ แค่นี้น้ำพริกฮะบะเขือส้มมกเราก็เรียบร้อยแล้วครับ โรยผักชีสักหน่อยครับ โอเคเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ น้ำพริกฮามะเขือส้มหมกของเราเนาะ เดี๋ยวเราไปทอดไก่กันต่อครับ มาครับคุณผู้ชมเมนูของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ น้ำพริกเอ่อก็น้ำพริก <laughs> มะเขือส้มหมกครับ อันนี้ก็ปีกไก่ทอดครับ แล้วอ้าวกินเลยค่ะ <laughs> มาไอ้เมลูก เอาเลยครับโอ้อันนี้ แกงผักกาดนะครับผักกาดเขียวปีใส่จีนควายแห้งครับ อ่า เอาเลยนี่ปีกไก่ทอด อืมอร่อยเด็ดเลย อันนี้น้ำจิ้ม น้ำอย่างก็ซอสพริกครับ ดอ สุดยอดลูกบ่าวผมโอ้มากกับข้าวเมืองขนาด <laughs> อันนี้ <laughs> อันนี้แฟนผมแกงไว้ ตั้งแต่เมื่อตอนแล้วครับเนาะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเดี๋ยวรอเนี่ยครับเดี๋ยวผักกาดที่สวนถ้า ได้ออกเนาะเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับแกงผักกาด เขียวปีใส่จิ้นควายแห้งครับ อ่า อร่อยมากเลยเอาน้องออมกินไก่หรือยังลูก <laughs> เนี่ยเอาอะไรลูกเนี่ยเนี่ยเนี่ยกินเลย นี่ครับพริกแห้งคือส้มมก ข้อหนึ่งกุ้ยเลย อืม มะม่อครับ ง่ายๆทำไม่ยากครับน้ำพริกฮะมะเขือส้มมกเนาะ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมนะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นเมนูอย่างคอยติดตามนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับน้องออมสวัสดีก่อนลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ
<laughs> ครับปีกไก่ทอดน้ำพริกแห้งมะเขือส้มมกครับผม